ถ้าเธอยังคิดติดคิดตกวกวนทุกความสับสนที่เธอเก็บไว้ในใจ จะเก็บมาคิดเก็บเพื่ออะไร ถ้าเธออยากจะย้ำหัวใจเธอให้ลืม ถ้าเธอยังต้องการได้รักอยู่ยังอยากบอกให้รู้ว่าฉันยังอยู่ตรงนี้เสมอ ยังอยากบอกให้รู้ว่าฉันยังคงมีแต่เธอ อยากให้เธอได้รู้ถึงคำตอบ อยากให้จงเธอจับมือฉันไว้ ในเวลาที่เธอเจ็บปวดและร้องไห้เสียใจจะพาเธอผ่านไปจากทุกสิ่งปิดความทุกข์ปิดทุกความเป็นจริงที่มันโหดร้ายเธอเอาตัวเธอมาพักพิงแล้วจงทิ้งตัวลงให้สบายตื่นมาคราใดจึงได้เจอคำตอบคำตอบของทุกๆคำถามถาม ถ้าเธอยังคิดติดคิดตกวกวนทุกความสับสนที่เธอเก็บไว้ในใจ ที่เก็บมาคิดเก็บเพื่ออะไร ถ้าเธออยากจะย้ำหัวใจเธอให้ลืม ถ้าเธอยังต้องการได้รักอยู่ยังอยากบอกให้รู้ว่าฉันยังอยู่ตรงนี้เสมอ ยังอยากบอกให้รู้ว่าฉันยังคงมีแต่เธอ อยากให้เธอได้รู้ถึงคำตอบ อยากให้จงเธอจับมือฉันไว้ในเวลาที่เธอเจ็บปวดและร้องไห้เสียใจจะพาเธอผ่านไปจากทุกสิ่งปิดความทุกข์ปิดทุกความเป็นจริงที่มันโหดร้ายเธอเอาตัวเธอมาพักพิงแล้วจงทิ้งตัวลงให้สบายตื่นมาคราใดจึงได้เจอคำตอบคำตอบของทุกๆคำถามถาม ถ้าเธอยังคิดติดคิดตกวกวนทุกความสับสนที่เธอเก็บไว้ในใจ จะเก็บมาคิดเก็บเพื่ออะไร ถ้าเธออยากจะย้ำหัวใจเธอให้ลืม ถ้าเธอยังต้องการได้รักอยู่ยังอยากบอกให้รู้ว่าฉันยังอยู่ตรงนี้เสมอ ยังอยากบอกให้รู้ว่าฉันยังคงมีแต่เธอ อยากให้เธอได้รู้ถึงคำตอบ อยากให้จงเธอจับมือฉันไว้ในเวลาที่เธอเจ็บปวดและร้องไห้เสียใจจะพาเธอผ่านไปจากทุกสิ่งปิดความทุกข์ปิดทุกความเป็นจริงที่มันโหดร้ายเธอเอาตัวเธอมาพักพิงแล้วจงทิ้งตัวลงให้สบาย